ลูกิชอบพูดแบบโอเคมากที่ตัวมีซ่าหลายคนเอ่าทำไมอ่ะทุกคนลูกิไม่มีอาการหึงหวงเลยนะทุกคนเวลาเราจะแบบมีหลายลำเข้าใจปะลูกิแบบจะคอยเป็นแบบคนซัพพอร์ตอ่ะเออลูกิเป็นคนดีเกินไปอ่ะทุกคนอ่ะเราเหมือนแบบเมียหลวงที่ยอมให้แฟนตัวเองไปมีเมียน้อยเข้าใจปะลูกิแม่พระเกินสมทบค่าง,งานแต่งค่ะกุณสกิโยริสเตอโอร

なんか悲しい時にあのお金でかいあの解決することができるこれは事実男のノーマニーノーシアワセなのダメですワンジアップみんなピタンマンレオみんなピタンマンレオワンジャップワンジャップよっけんカイワルキーピケプティルユーンメワレオキメトッシュキメトブラス คือเมื่ต้องพูดคิดสมกชิมตัชคำมือสมเดียวคำหนุนแคบดงจุงคำมือสัมบอรุงคระจุงระพังน้ำ